โอเคไม่เป็นไรหันหันหลังร้องก็ได้ อ่ะมาเพลง ของหนูคนเดียวกันดูซิว่าจะรอดไหมมา ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไร ก็ได้ เก็บความที่มีเหล่านั้นในใจ ไม่ต้องพยายามแสดงว่าเธอเสียใจ ก็ได้ เก็บความรู้สึกที่มีไว้เพราะ เธอกำลังบอกฉัน แสดงอาการเหล่านั้น คือการบอกฉันว่าเธอ ต้องไป อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน อย่าเสียเวลาพูดความเธอกัน เธอยังมีเขา รออยู่ คนที่ต้องเสียใจถึงไม่รู้ก็ไม่รู้ คือฉันไม่ใช่ เธอ แค่เธอเดินจากไปกับเขาเลย ก็ได้ บอกกับฉันคนเดียวว่าเธอจะไป ไม่ต้องสาธยายว่ารู้สึกผิดแค่ไหน ก็ได้ เก็บความรู้ที่มีเอาไว้ ที่เธอกำลังบอกฉัน ที่แสดงอาการเหล่านั้น คือการบอกฉันว่าเธอต้องไป อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉัน อย่าเสียเวลาพูดความเธอ ใช่ เขา ก็อยู่ คนที่ต้องเสียใจถึงเมื่อไรก็ไม่รู้ อย่าบอกว่าถ้าเสียใจ no no คนที่เสียใจวันนี้เป็นฉัน อย่าเสียเวลาพูดมาแทนกัน ใช่ เขา ก็อยู่ คนที่ต้องเสียใจถึงเมื่อไร ก็ไม่รู้คือฉันไม่ใช่ เธอ
ไม่ได้ยินอะไรก้มนะคะก้มนะคะ ทุกคนก้มนะคะก้มก้มก้มมันเป็นสะพาน ค่ะ แต่ว่าทุกคนก้มลง เดี๋ยวหัวชนนะคะ Keep your head down นะคะ
เออเนาะ ดูอ่ะถ้า ขนาดนั้น นักดนตรีกลัว
นะคะก้มลงเลยค่ะ
พี่ตักระวังได้ไหม ทำไมไม่นั่งกับคุณฉันเลย
ไประวังเร็วๆไปนะ ไปพ่อ พี่พี่ยืนก็ยืนด้วย หัวนะคะ เลยดูตื่นเต้น ไม่ถึง ไปเองแล้วก็ไม่ถึง ไปเองแล้วก็ไม่ถึง ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ อุ๊ยตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวเราไม่ได้นะตื่นเต้นไม่เป็นของเลยแบบเยี่ยแบบมากเลยอ่ะ